สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 29 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 149 เรื่องจนฺทาภตฺเถระ เริ่มตั้งแต่พรามนาจินตยิงสุสักกาอัมเหหิอิมังคเหตวาเป็นต้นไป พรามนาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายจินตยิงสุคิดแล้วว่าอัมเหหิอันเราทั้งหลายสักกาอาจอิมังคเหตวาโลกังขาทิตุงเพื่ออันพาเอาซึ่งเด็กนี้เคี้ยวกินซึ่งโลกอิติดังนี้ตั้งทารกังยังเด็กนั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วยานเกบนยาน้อยวัตวาวิจริงสุเที่ยวกล่าวแล้วว่าโยปุคโลอันว่าบุคคลใดปรามสติย่อมลูบคลำสรีรังซึ่งสรีระอิมัสสะทารกัสสะของเด็กนี้หัตเถนะด้วยมือโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นละพติย่อมได้อิสริยสัมปติงซึ่งสมบัติคือความเป็นใหญ่เอวะรูปังนามะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปอิติดังนี้ชะนาขึ้นมานะครับอันว่าชนทั้งหลายทะทะมานาให้อยู่สตังวาซึ่งร้อยหรือสหัสสังวาหรือว่าซึ่งพันสตะสหัสสังวาหรือว่าซึ่งแสนแห่งทรัพย์เอวะนั่นเทียว ละพันติย่อมได้ผุสิตุงเพื่ออันถูกต้องสรีรังซึ่งสรีระตัสสะทารกัสสะของเด็กนั้นหัตเถนะด้วยมือเตพรามนาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอนุวิจารันตาเที่ยวไปโดยลำดับอยู่เอวังอย่างนี้อนุปตาถึงโดยลำดับแล้วสาวัตถิงซึ่งเมืองชื่อว่าสาวัตถี คันหิงสุถือเอาแล้วนิวาสังซึ่งประเทศเป็นที่อยู่อาศัยอันตราในระหว่างนครสจะแห่งเมืองด้วยวิหารัสจะแห่งวิหารด้วยอริยสาวกาอันว่าอริยสาวกทั้งหลายปัญจโกติมัตตามีโกฏห้าเป็นประมาณคือประมาณ5โกฏนะครับสาวัตถียังปีแม้ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีทัตวาถวายแล้วทานังซึ่งทานปุเรภัตตังในการก่อนแห่งภัตคันธมาลาวัฏเภสัชชาทิหัตถามีวัตถุมีของหอมและระเบียบและผ้าและเภสัชเป็นต้นในมือคัจฉันติย่อมไปธรรมัสวนายะเพื่ออันฟังซึ่งธรรมปัจฉาภัตตังในการภายหลังแห่งภัตพรามนาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายทิศวาเห็นแล้ว เตอริยสาวเกซึ่งอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้นปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจะไปกะหังฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้ อริยสาวการว่าอริยสาวกทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปขึ้นประธานและกิริยามานะครับสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาธรรมัสวนายะเพื่ออันฟังซึ่งธรรมอิติดังนี้เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกล่าวเลยว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอถะจงมาเถิดตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคันตวาไปแล้วตัถะฐาเนในที่นั้นการิสถะจะกระทำกิ่งซึ่งอะไรอานุภาโว อันว่าอานุภาพอานุภาวะสติโส อันเช่นกับด้วยอานุภาพจนฺทาภพรามนัสสะของพราหมณ์ชื่อว่าจนฺทาภะอัมหากังของเราทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีหิเพราะว่าชนาอันว่าชนทั้งหลายปุสันตาถูกต้องอยู่สรีรังซึ่งสรีระเอตัสสะพรามนัสสะของพราหมณ์นั่นละพันติจะได้วัตถุงซึ่งวัตถุอิทางนามะชื่อนี้ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอถะจงมา ปัสสถะจงดูนางพรามนังซึ่งพราหมณ์นั้นเถิดอิติดังนี้ อริยสาวการว่าอริยสาวกทั้งหลายอาหังสุกล่าวเลยว่า เป็นเลขไหนล้วนๆนะครับต้องขึ้นประธานและกิริยาเข้ามาเปิดทุกครั้งอานุภาโวนามะชื่ออันว่าอานุภาพจนฺทาภพรามนัสสะของพราหมณ์ชื่อว่าจนฺทาภ ตุมหากังของท่านทั้งหลายโกเป็นอย่างไรโหติย่อมเป็นสัทธาอันว่าพระศาสดาอัมหากังของเราทั้งหลายเอวะนั่นเทียวมหานุภาโวเป็นผู้มีอนุภาพมาก โหติย่อมเป็นอิติดังนี้เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอสากลตาไม่อาจอยู่อัญญมันยังสัญญาเปตุงเพื่ออันยังกันและกันให้รู้ด้วยดีวัตวาขึ้นมาตรงนี้ครับกล่าวแล้วว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารชานิสามะจักรู้อานุภาวังซึ่งอานุภาพจนฺทาภพรามนัสสวาของพราหมณ์ชื่อว่าจนฺทาภหรืออัมหากังสัตถุวาหรือว่า ของพระศาสดาของเราทั้งหลายอิติดังนี้ตังกเหตวาวิหารังอคะมังสุรวบด้วยอำนาจเนื้อความนะครับได้พาเอาซึ่งพราหมณ์ชื่อว่าจนฺทาภนั้นไปแล้วสู่วิหารสัทธาอันว่าพระศาสดาตัสมิงจนฺทาภพรามเนครั้นเมื่อพราหมณ์ชื่อว่าจนฺทาภนั้นอุปสังกมันเต เข้าไปอยู่สันติกังสู่สำนักอัตโนของพระองค์เอวะนั่นเทียวอากาสิได้ทรงกระทำแล้วอันตรธานังซึ่งการหายไปจันทาพายะแห่งรัศมีแห่งพระจันทร์โสจันทาโพอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าจันทาพะนั้นกาโกวิยะเป็นราวกะว่ากาอังคาระปัตถิยังในกระเช้าแห่งทานเพลิงอโหสิได้มีแล้วสันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดาอาถะครั้งนั้นพราหมณานว่าพราหมณ์ทั้งหลายณยิงสุนำไปแล้วนางจันทาพังซึ่งพราหมณ์ชื่อว่าจันทาพะนั้นเอกมันตังสู่ส่วนข้างหนึ่งอาภาอันว่ารัศมีปฏิปากติกาเป็นธรรมชาติตั้งอยู่ตามปกติอโหสิได้เป็นแล้วพราหมณานว่าพราหมณ์ทั้งหลายอาณยิงสุนำมาแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาปุณะอีกอาภาอันว่ารัศมีอันตรธายิหายไปแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวจันทาโพ อันว่าจันทาพะทิสวาเห็นแล้วอาพังซึ่งรัศมีอันตรทายมานังคันตวาอันหายไปอยู่ ติขัดตุงสามครั้งเอวังอย่างนี้ จินเตสิคิดแล้วว่า อายังสัทธาอันว่าพระศาสดานี้ มันเยเห็นจะชานาติย่อมทรงทราบอันตรธานะมันตังซึ่งมนเป็นเครื่องหายไป อาภายะแห่งรัศมีอิติดังนี้โสจันทาโพนว่าจันทาพระนั้นปุจฉิทูลถามแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายชานาถะย่อมทรงทราบอันตรธานะมันตังซึ่งมนเป็นเครื่องหายไปอาภายะแห่งรัศมีกิงนุโขหรือหนอแล อิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอามะเอออะหังอันว่าเราชานามิย่อมรู้อิติดังนี้ จันทาโพนว่าจันทาพะอาหะกราบทูลว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าพระองค์เทถะขอจงทรงประทานอันตรธานะมันตังซึ่งมนเป็นเครื่องหายไปเมแก่ข้าพระองค์เถิดอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่ามะยาอันเราณสักกาไม่อาจทาตุงเพื่ออันให้อปัปปชิตัสสะแก่บุคคลผู้ไม่บวชแล้วอิติดังนี้สักกาตัวนี้เป็นประโยคภาวะวาจกนะครับต้องขึ้นมะยาขึ้นมาเป็นประธานโสจันทาโพนว่าจันทาพระนั้นอาหะกล่าวแล้วพรามเน กะพราหมณ์ทั้งหลายว่าเอตัสมิงมันเต ครั้นเมื่อมนนั่นมะยาอันเราคะหิเต เรียนเอาแล้ว อาหังอันว่าเราเชทะโก เป็นผู้เจริญที่สุดสักละชัมพุทีเปในชมพูทวีปทั้งสิ้นภวิสามิจักเป็นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายโหทะจงมีเอถะฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียวอาหังอันว่าเราปปจิตวาบวชแล้วคันหิสามิ จักเรียนเอามันตังซึ่งมนกติปาเหนะเอวะโดยวันเล็กน้อยนั่นเทียวอิติดังนี้โสจันทาโพนว่าจันทาพระนั้นยาจิตวาทูลขอแล้วปัปพัชชังซึ่งการบรรพชาสัทธารังกะพระศาสดาละพิได้แล้วอุปสัมปทังซึ่งการอุปสมบทอะทะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอาจิกขิตรัสบอกแล้วทวัตติงสาการังซึ่งอาการ32อัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปุจจิทูลถามแล้วว่าอิทังปริกัมมังอันว่าบริกรรมนี้กิงอะไรอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอิทังปริกัมมังอันว่าบริกรรมนี้ปริกัมมังเป็นบริกรรมมันตัสสะแห่งมนโหติย่อมเป็นสัจชายิตุงอันว่าอันเธอสาธยายวัตติย่อมควรอิติดังนี้พรามนาปิแม้นว่าพราหมณ์ทั้งหลายอาคันตวามาแล้วอันตรันตราในระหว่างปุจฉิงสุทูลถามแล้วว่ามันโตอันว่ามนเตอันท่านขยิโตเรียนได้แล้วหรืออิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเราณคันหามิเรียนไม่ได้อยู่ตาวะก่อนอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตกติปาหัสสะเอวะต่อวันเล็กน้อยนั่นเทียวอาหะกล่าวแล้วว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายยาถะจงไปเถิดอิทานิในการนี้ตัดบทเป็นอิทานิบวกอหังนะครับอาหังอันว่าเราอะคมนะธัมโมเป็นผู้มีอันไม่ไปเป็นธรรมชาโตเป็นผู้เกิดแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้พรามเนหิอาคันตวาปุจิตะกาเลในการแห่งตนอันพราหมณ์ทั้งหลายมาแล้วถามแล้วภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสุงกราบทูลแล้วตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้าว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้วัตวากล่าวแล้วอะภูตังวจนังซึ่งคำอันไม่มีแล้วพยากโรติย่อมพยากรณ์อันยังซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่วอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอิธานิในการนี้จันทาโพ อ่านว่าจนฺทาภปุตโตผู้เป็นบุตรมะมะของเราขีณาสโวมีอาสวะสิ้นแล้วกเถติย่อมกล่าววจนังซึ่งคำภูตังเอวะอันมีแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าอะหังอันว่าเราตังบวกอหังนะครับภูมิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคลวิมลังผู้มีมนทินไปปราดแล้วจันทังอิวะเพียงดังพระจันทร์วะตัวนี้คืออิวะนะครับสุดทางผู้หมดจดแล้ววิปปสันนังผู้ผ่องใสแล้วอนาวิลังผู้ไม่ขุ่นมัวตัดบทเป็นวิปัสสันนังบวกกับอนาวิลังนะครับนันทิภวะปริขีนังผู้มีความเพลิดเพลินในภพสิ้นรอบแล้วตังนั้นพรามนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าอัมพาทิมละระหิตังอันเว้นแล้วจากมลทินมีหมอกเป็นต้นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าวิมลังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่านิรุปกิเลสังผู้มีอุปกิเลสออกแล้วอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสุดทางอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปสันนจิตตังผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าวิปสันนังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่ากิเลสาทิมละระหิตังผู้เว้นแล้วจากมลทินมีกิเลสเป็นต้นอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอนาวิลังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าอะหังอันว่าเราวะทามิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคลตีสุภเวสุปริขีณตันหังผู้มีความทยานอยากในภพทั้งหลายสามสิ้นรอบแล้วตังนั้นพรามนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ทัสสะแห่งบทว่านันทิภวะปริขีนังอิติดังนี้นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8นะครับก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่ได้เรียนไปแล้วก็กลับไปทบทวนใหม่ อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในการเรียนยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ